ช้างกับคนตราบฉันใดก็ฉันนั้นอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ช้างเข้าทำลายพืชผลเกษตรกรเนี่ย ค่าตอบแทนได้ต้นร้อยยี่สิบเพราะว่าเขาเดินไปแจ้งเสียเวลาเปล่า
หลายคนบอกให้อยู่ด้วยกันได้ แต่เราว่าเราอยู่ไม่ได้นะเราก็ฝากว่าถ้าจะอยู่ให้ได้จะอยู่โดยวิธีไหนพอดีมีนักกฎหมายมาเนี่ยอยากให้ออกแบบกฎหมายเนี่ยมีการคุ้มครองมีการชดเชยเนี่ยหลายๆครับท่านพูดไปแล้ว
ปัญหาช้างป่านะครับเป็นปัญหาเรื้อรังมามากกว่า สิบ ปี ซึ่งยังไม่สามารถแก้ไขได้ และในพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ ห้า จังหวัดรอยต่อ จันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทราและสระแก้วนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน วันนี้ครับเป็นเวทีที่สำคัญครับ อีกเวทีหนึ่งที่สภาเกษตรกรแห่งชาติได้ให้ความสำคัญ และลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี รวมไปถึงพื้นที่ระยอง ในการรับฟังความคิดเห็นพี่น้องเกษตรกรตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมการปกครองที่คอยช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องผลกระทบของช้างป่ามาโดยตลอดครับ ไปฟังเวทีนี้กันครับว่าพี่น้องเกษตรกรจะให้แง่คิด ทางเลือกทางรอดในการแก้ไขปัญหาช้างป่าบุกรุกพื้นที่เกษตรกรรมอย่างไร ไปติดตามในรายงานนี้กันเลยครับ
วันนี้ผมได้กำชับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดผมก็จะได้เน้นเรื่องดูแลคนดูแลช้างนะครับ วันนี้เราจะต้องทำสองมิติให้ไปควบคู่กันนะครับ มีหน่วยงานทุกหน่วยงานเข้ามาร่วมบูรณาการช่วยเหลือ หลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ก็ฝากเน้นพื้นที่นะครับ ช่วยสอดส่องดูแลพี่น้องเกษตรกรอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ กว่าที่เราจะได้มีข้อเสนอที่สำเร็จ แล้วก็ให้รัฐบาลได้เร่งแก้ไข เราจะได้ทำงานเป็น รูปธรรม หรือว่าเป็นชิ้นอันให้มันสำเร็จ เรื่องช้างเนี่ยคุยกับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเรื่องนี้ยี่สิบกว่าปีนะครับ ที่ปัญหา คาราคาซังอยู่นะครับ ก็
ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย ที่กำลังเผชิญมานานนับสิบปี ที่ช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่รุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนในพื้นที่ ปัญหาเหล่านี้เป็นความสูญเสียที่ชาวบ้านต้องแบกรับ พร้อมกับการเรียกร้องถึงการชดเชย เยียวยาที่ยังไม่ทั่วถึงและยังไม่เป็นธรรมกับสิ่งที่เสียหายไป
กฎหมายประเทศเรา มันล้าหลังนะครับ ฝากท่านด้วยนะครับ ทำไมท่านไม่แก้ไขข้อกฎหมายเพื่อ ดูแลสัตว์ป่าให้เขาอยู่ให้ได้ ทุกองค์กรอ้างว่ารักสัตว์ป่า แต่ท่านเคยคิดจะแก้ไขให้สัตว์ป่าที่เขาไม่มีน้ำ ได้กินหรือยัง ท่านเคยแก้ไข ปัญหาที่ว่าสัตว์ป่าไม่มีแหล่งอาหารในป่าให้เขาบ้างหรือยัง ในเมื่อท่านอ้างว่าสัตว์ป่าต้องกินน้ำต้องมีแหล่งอาหาร แต่ท่านไม่ยอมให้ใช้พื้นที่ที่ติดชายขอบป่าสร้างแหล่งน้ำและแหล่งอาหาร แล้วสัตว์ป่าเหล่านี้ที่ท่านอ้างว่ารักนักหนา จะไปกินที่ไหนครับ ทำอย่างไรก็ได้ให้ประโยชน์มันเกิดกับทั้งประชาชนทั้งสัตว์ป่าครับ ขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านตอนนี้ทำอาชีพ กันไม่ค่อยได้ทำให้ไม่มีรายได้ประทังชีวิต ตอนนี้ธกสขอติดหนี้ธกสคราวนี้ในพื้นที่นี่ทำการเกษตรอะไรไม่ได้นะครับช้างรบกวนจนไม่มีเงินที่จะใช้ธกส ชาวบ้านเนี่ยมันจะต้อง จะต้องทำมาหากินยิ่งพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ กรีดยางนะครับซึ่งเวลากรีดยางเนี่ยเป็นเวลากลางคืนช้างก็ออกกลางคืนนะครับก็ เป็นมีความจำเป็นที่ต้องเจอกันทุกคืนทุกคืนทุกคืนนะ
ในเขตอนุรักษ์มีอาหารหรือมีน้ำแหล่งน้ำไม่เพียงพอแต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไป ดำเนินการได้นะครับ ติดขัดข้อกฎหมายของ อุทยานบ้างอะไรบ้างเนี่ยอย่างนี้ถ้าหากไปแก้ข้อกฎหมายตรงนั้นได้แล้วนำช้างผลักดันช้างเข้าไปอยู่ข้างในแล้วมีอาหารเพียงพอเนี่ยจะทำให้ช้างออกมา นอกพื้นที่น้อยลงนะครับมันจะช่วยแก้ปัญหาได้
แต่ละหมู่บ้านนะครับจะมีชุดเฝ้าระวังช้างป่าในหมู่บ้านนะครับเป็นการชุดเฝ้าระวังเพื่อ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่ามีช้างออกมาหากินในบริเวณดังกล่าวควรงดกิจกรรมในเวลานั้นไม่ออกมาก็ จะไม่พบความสูญเสียลั่นบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่ว่าผลกระทบที่ตามมาก็คือเรื่องของรายได้ที่มันขาดหายไปนะครับที่ยังทำอยู่ปัจจุบันนี้คือเรื่องของการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน
ต้องออกมาไล่ช้างช่วยเหลือชาวบ้านโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนประกันเนี่ยครับชุดชลบเนี่ยทำให้เขาเลยเพราะเนี่ยเขาทำงานเพื่อภาครัฐโดยตรงเลยไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงินเดือนเลยสักบาทเดียวเขาต้องฟักกระเป๋าแถมครอบครัวเขาก็อยู่กันแบบลำบากเลยครับ
สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นของเกษตรกร รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าที่บุกรุกพื้นที่ทางการเกษตร พบว่ามีหลากหลายความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ต่างคนต่างมุมมอง แต่ครั้งนี้ถือเป็นอีกครั้งที่สำคัญ ด้วยการนำของนายนัยฤทธิ์ จำลี ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกลุ่มภาคตะวันออก และคณะผู้บริหาร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องเกษตรกร ประชาชนผู้ที่รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าว ร่วมจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น ผ่านกลไกของพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในการคุ้มครองสิทธิของเกษตรกร และรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร เรามาร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางสภาเกษตรกรแห่งชาติกันได้นะครับ จากเวทีการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตำบลพวาจังหวัดจันทบุรีแล้วนั้นนะครับ ในเมื่อพฤติกรรมช้างที่เปลี่ยนไปในการที่จะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของเกษตรกรมากยิ่งขึ้น บุกรุกพื้นที่ของประชาชนมากยิ่งขึ้น เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วยนะครับ เพื่อที่ให้การอยู่รอดร่วมกันกับช้างได้ในปัจจุบัน และที่สำคัญครับสภาเกษตรกรแห่งชาติเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้นะครับ ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนในการที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อพี่น้องเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น โดยการใช้พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นตัวขับเคลื่อน หรือเป็นกลไกสำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ